โอ้ย มันแตกออกโอ้ยดีใจหลาย มันแตก แล้วเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนี้พี่น้อง สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ต่ายสิมาบอกสูตร ได้ผลแฮงพี่น้อง แค่ผงชูรสช้อนเดียวจ้า เนี่ยแม่ต่ายเอาผงชูรสช้อนเดียวเลยค่ะ ไปส่งกับน้ำส่งประมาณบ่บ่บ่หลายดิค่ะ นี่พี่น้อง แค่ผงชูรสช้อนเดียวนี่ค่ะแม่ต่ายเอามาส่งกับน้ำเอามาส่งกับน้ำนี่ก็คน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 แล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วแม่ต่ายก็เอามาหดแม่ค่ะ เอามาลด เอามาลด แล้วผลปรากฏว่าพี่น้องเบิ่งผลปรากฏว่าต้นนี้มันกำลังสิตายเด้พี่น้องซื้อซื้อปีหนึ่งแล้วเด้ต้นนี้กำลังสิตาย ปรากฏว่าอาทิตย์ที่สองต่อมาพี่น้องเบิ่งมันแตก พี่น้องเบิ่งมันแตกพุ่นน่ะ นี่พี่น้องอืมเขาเอิ้นว่าหยัง อันฮากฮากแตกออกพุ่นน่ะฮากแตกออกต้นนี้ต้นนี้เฮ็ดทีหลังต้นนี้บ่ทันได้เป็นหยังเฮ็ดทีหลัง เดี๋ยวต้นนี้สิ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 เฮ็ดอีกสิเฮ็ดอีกสิแช่ไว้อีก แล้วนอกจากอัน นอกจากหดอย่างเดียวนี่แม่ต่ายสิเอาสิเอาสิเอาอันอันนี้อะค่ะ เอาเอาน้ำอันผงชูรสนี่ใส่กะละมังแล้วก็แช่แช่ไว้ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ แป๊บหนึ่งเนาะนี่นะคะผงชูรสหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนผงชูรสหนึ่งช้อน แล้วแม่ต่ายเอามาใส่น้ำน้ำธรรมดาน้ำปกติอุณหภูมิห้องนี่แหละค่ะเนี่ยแล้วก็แม่ต่ายก็เอาก็เอาต้นก็เอาต้นนี่มาแช่แช่ไว้ประมาณแช่ไว้เลยค่ะแช่ไว้ประมาณคืนหนึ่งยามมื้อเช้าก็จั่งเอาออกมาก็ได้แล้วเขาก็สิแตกปรากฏเป็นแบบนี้ อันนี้คือแม่ต่ายทดลองมาแล้วเบิ่งพี่น้องเบิ่งมันแตก มันกำลังสิตายเดะแต่มันมันแตกเบิ่งมันสดชื่นขึ้นเบิ่งมันโอ้ยมันได้น้ำอะค่ะ โอ้ยภาคภูมิใจแรงอันนี้ก็ขอบคุณสูตรอันแม่ก้อยพาทำอะเนาะคือเอามาจากลาวน่ะค่ะ แล้วก็อันเห็นสูตรน่ะแล้วก็เอามาเฮ็ดเบิ่งแล้วมันก็มีหลายๆสูตรค่ะเดี๋ยวแม่ต่ายแม่ต่ายเฮ็ดแล้วคันได้ผลจั่งใดเดี๋ยวแม่ต่ายสิเด้อติตะเบิ่งพี่น้องพู้นน่ะเบิ่งมันแตก อันนี้คือเฮ็ดก่อนแต่ว่าตัวนี้บ่ทันได้เฮ็ดตัวนี้น่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาบอกผลว่าสิเป็นจั่งใดอันนี้น่ะบ่ต้องตัดออกเดะพี่น้อง อันที่อันที่อันอันมันมันมันคันมันบ่ตายน่ะคันจั่งซี้ตายมันเราจั่งตัดออกได้ แต่คันจั่งซี้น่ะเขามีสิทธิ์ป่งออกมานำตานี่คันเขาได้กินได้กินอาหารเพียงพอเขาสิป่งออกมานำตาเนาะอันนี้เราก็สิแช่ไว้เราก็สิแช่ไว้นี่ล่ะ เพราะว่าแม่ตาอยากให้เขากิน กินอาหารเพียงพอแม่ตาอยากให้เขาได้ได้ได้โปรตีนหลายๆเนาะได้อาหารได้อีหยังหลายๆนั่นล่ะอันนี้ไข่ดอกนี้แม่แต่เอามาเสียบใส่ไว้แต่ว่าอันสูตรไข่อีหยังของเขาเจ้าอีเรนจะแม่แต่สิไปเฮ็ดสิเฮ็ดแล้วก็สิเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ฮะก็สิเอาทิ้งไว้ ทิ้งไว้ สิมาเบิ่งผลต้นนี้นะอ่อนซ้อนแฮงพี่น้องเกือบตายนะว่าสิตายก็บ่ตายนะจังได๋จังปรุงออกมาเนาะโอ้สุดยอดอันนี้เขาสิเป็นดอกด้วยค่ะวันนี้เขาปรุงนะ เขาสิเป็นดอก อันนี้ก็สิเอาออกมาพักไว้อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือโอเคแล้ว ตัวนี้ก็คือโอเคแล้วรอให้แต่เขางอกงามซื่อๆ โอเคเอาอย่าลืมเอาไปใส่กันเด้อพี่น้องเด้อแค่แค่ผงชูรสช้อนเดียวนะคะเฮาก็สามารถเฮ็ดให้พืชพันธุ์เฮางามได้เนาะ จ้าโอเคกันมื้อนี้มื้อนี้ก็พอส่ำนี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ